นายกมาจากไหนครับนี่
ก็มาแต่บ้านมา
โอ้
ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โพนเฒ่าแล้วก็มาทานข้าว
โอ้ โอ้ครับ
ที่บ้านแล้วก็กลับมา
เออ
เทศบาลตามปกติ
น้ำมันแพงใช่ไหมครับช่วงนี้ครับ
อะไรครับ
แต่ไม่ใช้รถใหญ่ใช่ไหมครับ
ไม่มีรถใหญ่ด้วย
เออ โอ้ใช้
<laughs> ใช้มอเตอร์ไซค์ตลอดออกงานก็มอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ
โอ้ครับ โอ้ครับ มา
หลังจากทานอาหาร
อย่างนี้ทุกวันใช่ไหมครับผม
ครับผม
โอ้ครับ
ทำอย่างนี้ทุกวันกิจ
โอ้ครับ
ครับผม เดินไปข้างนอก มาบริหารจัดการเองแต่ทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอนมีระเบียบมีอย่างรองรับอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นท่าน รองสุพจน์ก็เอ่ยแล้วผมว่า
อันตัวนี้ผู้ขับเคลื่อน ก็คือท่านนายก ท่านเอาใจใส่ในส่วนที่ท่านไปโครงการครับป่าชุมมาตั้งครับเป็นป่าชุมชนของบ้านโพนทอง ทั้งสามหมู่บ้านครับอันนี้ แนวทางครับที่เป็นไปได้ครับเพราะว่า เป็นป่าชุมชนขนาดใหญ่ครับแถวนี้ก็คือดงน้ำมัน ครับที่พี่น้องเฮาหาอยู่หากินครับหน้าฝนป่าครับบ้านคณะบริหาร ทั้งผู้ใหญ่บ้าน ทั้งโซนเหนือครับออกจากแสงแสงเนี่ยห้องสมุนพื้นที่แค่นี้ครับขอแจ้งผู้นำเฮาทั้ง 14 หมู่บ้านรับทราบในการบ้านท่านนะครับ
แล้วเขาค่อยกระจายกันไปฟังเพื่อได้มากระจายไปให้ผู้อื่นฟังนำเนาะเรื่องถนนหนทางของเราเด้อทางของเราไม่ได้นิ่งนอนใจผมจะไปทุกเมื่อถนนเป็นหลุมเป็นบ่อทางข้างเนี่ยแต่การกระทำเราต้องค่อยค่อยเป็นค่อยไป บางครั้งก็ติดที่งบประมาณบางครั้งก็ติดที่ระเบียบ มันหลายๆอย่างมันไม่ว่าติดแค่ได้
มนตรีตำบลอัคคะคำครับที่ได้มาชี้แจงนะครับเนาะคือว่าท่าน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของชาวตำบลอัคคะคำที่คอยขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผมครับวันนี้นะครับผมก่อนอื่ ครับผม ครับ สำหรับเจ้าหน้าที่นะครับท่าน
ชุมชนหรือนายก องค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ยื่นขึ้นมาปุ๊บทางจังหวัด ก็จะได้ออกมาตรวจสอบจากพิกัดดาวเทียม แล้วก็ได้จัดทำเป็นเอกสาร ยื่นเข้ามาทาง ท้องถิ่นก็คืออบต.นะครับ
สอบถามทางกาฬสินธุ์ทางศูนย์กาฬสินธุ์ให้เพราะเขาดูแลด้านนั้นอยู่ นะครับเพราะป่าดงบางช่วงนั้น มันมีบางส่วนเป็นสปกแต่ จะรุกป่าเรื่องรุกป่าสงวนมันก็คงจะมีบ้าง
ปรากฏว่าไปยื่นหลักฐาน กับเทศบาลดอนจานจังหวัดบุรีรัมย์เพราะมันเป็นพื้นที่ของ จังหวัดร้อยเอ็ด ผมไปร้อยเอ็ด
บอกว่าคือทำมาบ้านเราได้ ตั้งป่าชุมชน
ตรงที่เป็นของเรา 2,000 ไร่นั่นแหละแต่ยังใช้กฎระเบียบของกรมป่าไม้อยู่นอกตามรูปแบบของป่าชุมชน ตามที่มีพื้นที่ 2,000 ไร่ที่เรากำหนดมานั่นแหละตรงนี้เพื่อเขาจะมาบริหารจัดการบางอย่างที่เขามันมีอยู่มันดูแลได้ชนะนะครับเนาะ
เรื่องของป่าไม้ซึ่งนะเขาก็เข้าใจดีแล้วว่า พี่น้องในตัวพญานาคเนี่ยสามารถใส่ มันใส่ได้จังไงเนี่ยดีเลยนะครับประชาชนเนี่ยอาจจะว่าชัดเจนอาจจะคุ้มเครื่องนะครับอันนี้ในฐานะที่ทางป่าไม้จังหวัด
ของสมาชิก ป่าชุมชน ตามที่ถามบอกว่า
ผม ครับผม
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็คือ
ครับ
ชาวบ้านนี่
โอ้ครับผม
ใส่แบบประกอบ สมาอาชีพว่าจะเป็นเก็บเม็ดว่าจะเป็นเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
กล้วยกินได้บ่นี่
เป็นยาเป็นอาหารที่ดีครับ
นายสุนทรธรรมสารโปนายกเทศมนตรีเทศบาลพระคำ วันนี้ได้ออก มาดูพื้นที่เพื่อที่จะ ทำ ป่าสงวน ให้เป็นป่าชุมชนตามพรบป่าชุมชนปี 2562 ฉะนั้นแล้วแนวเขตที่เรามาดูวันนี้เราก็ได้เชิญท่านผู้นำชุมชนทั้ง3หมู่บ้านของ บ้านโพนเท่า หมู่ แล้วหมู่3หมู่7และหมู่12ได้มาดูพื้นที่และวันนี้เราก็ได้เชิญป่าไม้มาให้ความรู้เกี่ยวกับ กฎหมายหรือพรบป่าชุมชนเพราะฉะนั้นอย่างเห็ดถ้าเราไม่มีการมาบริหารจัดการเห็ดนี่จะหมดภายในปี2ปี ฉะนั้นแล้วเราทำยังไงจะให้ นี้ป่าชุมชนเข้ามาผมถึงอยากจะเอาพรบตรงนี้มาพัฒนาป่าชุมชนและเทศบาลตำบลของเราก็สามารถที่จะตั้งงบ ในเมื่อเป็นป่าชุมชนแล้วเราก็สามารถที่จะตั้งงบประมาณสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมในป่าชุมชนตรงนี้ได้และบางครั้งเนี่ยชาวบ้านเขาอาจจะมีข้อระแวงยั่งยืนตลอดไปและมีป่ามาใช้ มีป่าใช้ไปแบบยั่งยืนไม่หมด จาก ในวิถีชีวิตของชาวบ้านครับผม มีการผิดกันกับชาวบ้านหรือยังไงอย่างนี้ป่าชุมชนตรงที่มันเป็นป่าที่บุกรุกมาแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นหน้าที่ของกรมป่าไม้ไปแต่ป่าชุมชนแล้วก็กันไว้เอาเฉพาะแนวเขตที่ยังเป็นป่าอยู่เราเอามาดำเนินการป่าชุมชนบริหารโดยชุมชนและชาวบ้านทั้ง3หมู่บ้านเขาจะมีบริหารจัดการของเขาเองแล้วเขาจะมีตั้งคณะกรรมการภายในชุมชนของเขาเอง ตรงนี้เพื่อที่จะมาพัฒนาตรงนี้ผมก็มีหน้าที่ที่จะดำเนินการให้โครงการตัวนี้ได้บรรลุและผลสำเร็จเพราะผมตั้งเป้ามาแล้วว่าผมอยากจะให้พี่น้องชาวตำบลอัคคะคำของเรานี่มีเห็ดกินไม่มากินแค่นี้อยากได้เลยนี่คือป่าชุมชนของตำบลอัคคะคำเนาะ
แต่ว่าแต่บรรพบุรุษเลยครับ
นี่ มันมีแมงแคงที่โด่งดังที่สุดคือแมงแคงครับตัวละ5 บาทด้วยครับแมงแคงไม่ธรรมดา
ครับผมครับผม
แมงแคงสีควายหน้าเบิ้ง แมงแคงชาติ มัสลิยานับ
เป็นทางเป็นร่องน้ำไม่ทันนายก ซึ่งนี่เป็นน้ำป่าที่ไหลต่อมาเนี่ยก็ลงไปเพื่อไปถนน ชำรุดทรุดโทรมนะครับเพราะว่าอยากให้ท่านทั้งท่านบริหารครับท้องที่ท้องถิ่นเบื้องเส้นทางที่จะขึ้นมา ใช่เส้นทางเส้นนี้ครับ
ที่เรา สมมติว่าขันมันเป็นร่องมันก็อาจจะว่าไหลเร็ว
เป็นแก้มลิงเป็นแก้มลิง
ลักษณะเหมือนกับเป็นแก้มลิงไว้กันไว้เป็น
โค้งชุมมันก็จะเฮ็ดไฟเป็นช่วง
เขาก็ยังก็ ไฟแมวเนาะคล้ายๆคือไฟแมวนี่
ทดน้ำ
ไฟทดน้ำไว้เนาะผมว่ามันจะว่าเป็นห้อม
พระเจ้าลงเฮ็ดเด้
คือขันเขาเฮ็ดนี่บ่มีผลกระทบกับไอ้บุคคลที่เฮ็ดแปลงเกษตรบ่ท่านนายก
บ่
ป่าชุมชนเอาแนวเขตเฉพาะป่าที่เหลือ
ตอนที่เหลือ
ส่วนที่พี่น้องเฮ็ด
โซไปเฮ็ดกินกับพี่น้องเฮ็ดกินไป
การเกษตรเนี่ยกระเรื่องของพ่อแม่พี่น้อง
เรื่องของนั่นเรื่องของพ่อพี่น้องเรื่องของเป็นพรบ
พ่อสิให้
ก่อนอื่นครับผมขออนุญาตแนะนำตัวครับกับผมนายกันหาแดนกาไส ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านเทพประสิทธิ์หมู่ที่7ตำบลอาคาคำอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด ครับ วันนี้ครับ กับผมในฐานะอยู่ฝ่ายท้องที่ครับ เพราะว่าวันนี้ได้มีโอกาส ได้มีการประชุมประชาคมพี่น้องประชาชนบ้านโพนเท่าทั้ง3หมู่บ้าน พี่น้องประชาชน บ้านเทพประสิทธิ์หมู่ที่7และก็บ้านพลเท่าหมู่ที่3บ้านพลเท่าหมู่ที่12วันนี้ครับมี คณะผู้บริหารจากเทศบาลตำบลอาคาคำโดยท่านนายกสุนทรธรรมสารโปและก็อีกในส่วนหนึ่งวันนี้มีเจ้าหน้าที่จาก ป่าไม้จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพราะว่ามีการประชุมเป็นการเวทีประชาคม เพื่อจะ จัดตั้งป่าชุมชนตรงนี้ครับเป็นแนวเขตของเป็นป่าชุมชน ครับที่จะจัดตั้ง เป็นป่าชุมชน ของพี่น้อง ชาวบ้านโพนเฒ่าทั้ง3หมู่บ้าน ครับวันนี้ผมดีใจครับเพราะว่า เราจะมีโอกาสครับผมต้องการอยากให้มีป่าชุมชน อย่างน้อยพี่น้องประชาชนได้ก็ต่อไปลูกหลานจะได้รู้ว่าป่าชุมชน เราจะช่วยกันเป็นการอนุรักษ์และก็ดูแล สิ่ง เป็นสิ่งแวดล้อมธรรมชาติป่าไม้ครับเพื่อให้ลูกให้หลานและก็พี่น้องประชาชน ในส่วนหนึ่งครับเป็นพื้นที่ที่มันเสื่อมโทรมหมดสภาพที่พี่น้องประชาชนได้ทำ พื้นที่ทำการเกษตร กระทบความเดือดร้อน ครับเพื่อต้องการ ป่าชุมชนตรงนี้ ให้พี่น้องประชาชนอีกในส่วนหนึ่งครับ ในป่าชุมชนนี้ครับเป็นดงน้ำมนต์ แล้วก็พี่น้องประชาชนในส่วนหนึ่งครับ ได้ เป็นการ หาอาหาร มีเห็ดเมียงแคดงตรงนี้ครับป่าชุมชน ต้องการให้พี่น้องประชาชนอย่างน้อยมีรายได้เสริม ได้ เป็นการเสริมรายได้ครับได้หาผักและหาอาหาร หลายๆอย่างครับที่ ในป่าชุมชนในตรงนี้ ครับวันนี้ก็มีโอกาสทางฝ่ายท้องที่ฝ่ายผู้นำชุมชนได้ก็ทางสมาชิก เทศบาลตำบลอัคคะคำได้ก็ทางคณะผู้บริหาร ครับได้มีโอกาสครับได้มาดูป่าชุมชนเพื่อเป็นความต้องการครับ อยากให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ ให้พี่น้องประชาชนครับทุกท่านหลายภาคส่วนที่มีโอกาสได้มาดูป่าตรงนี้เป็นป่าชุมชน เพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้เกิดประโยชน์ได้ก็ดูแลรักษาร่วมกันครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนครับกับผมนายสุพลแดงกระใส รองนายกเทศมนตรีตำบลอัคคะคำ อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ต้องขอขอบคุณครับท่านนายกสุนทรธรรมสารโปผู้ขับเคลื่อนโครงการต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วน ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่นโดยเฉพาะท่านผู้ใหญ่บ้านทั้ง3หมู่บ้านวันนี้ท่าน สมาชิกครับได้ออกมาลงพื้นที่เพื่อจะ จัดตั้งครับเป็นป่าชุมชนของเทศบาลตำบลอัคคะคำ โดยการสนับสนุนของป่าดงนมนแห่งนี้ท่านไปดูที่พื้นที่ต่างๆที่จะมาขับเคลื่อนครับวันนี้ท่านก็ประสานไปหาทาง ป่าไม้จังหวัดร้อยเอ็ดครับมาประชุมอยู่ที่วัดสว่างทองย้อย เพื่อให้พี่น้องชาวบ้านโพนเท่า3หมู่บ้านครับบ้านเทพประสิทธิ์ครับหมู่7บ้านโพนเท่าหมู่3ครับพี่น้องประชาชนมาประชุมเพื่อจะรับทราบในข้อที่จะ นายกท่านจะสนับสนุนตรงนี้ให้เป็นป่าชุมชนเพื่อท่านจะหางบประมาณครับมาทำเป็นป่าชุมชนของตำบลอัคคะคำให้ดำเนินการ ตามที่ท่าน ตั้งเป้าหมายเอาไว้วันนี้ ทางคณะบริหารก็จะพยายามครับในช่วงที่มีอำนาจ 4 ปีนี้ ท่านก็คงจะขับเคลื่อนครับตรงนี้ให้ บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ท่านได้ตั้งใจไว้อันนี้ต้องขอขอบคุณครับท่านนายกสุนทรธรรมสารโปครับที่ท่านอาสาเข้ามาพัฒนาตำบลอยากเห็นความเจริญของพี่น้องชาวตำบลอัคคะคำอยากเห็นป่าดงนามนครับเป็นป่าชุมชนของพี่น้องชาวตำบลอัคคะคำโดยเฉพาะบ้านพลเท่าเทพประสิทธิ์หมู่ 7บ้านพลเท่าหมู่ 3พลเท่าหมู่ 12ได้มีป่าชุมชนของตัวเองครับ ในส่วนนี้ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนวันนี้ ที่นายกท่านได้เสียสละเวลามาครับผมก็มีเรื่อง ครับประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ